สวัสดีครับนะฮะ เป็นพระสมเด็จนะครับเนื้อโลหะนะครับ หรือเป็นเนื้อทองผสมบางสะพานนะครับ อาจจะมีเปอร์เซ็นต์ทอง อันนี้ยังไม่ได้ ไปตรวจพิสูจน์นะครับเปอร์เซ็นต์ทอง เป็นพิมพ์แหวกม่านนะฮะของสมเด็จพระเจ้าตาลโตนะฮะ เพราะว่าเป็นเนื้อ ทองคำบางสะพานหรือว่าทองดอกบวบนะฮะเปอร์เซ็นต์ทองนี่ ต้องเอาเข้าเครื่องนะครับเข้าเครื่อง เอ็กซเรย์นะครับเครื่องตรวจพิสูจน์โลหะนะครับที่มีในปัจจุบันนะฮะแล้วก็มีท่านผู้รู้นะฮะ ผู้ศึกษาต่างๆมากมายนะครับ ออกคลิปไว้ก่อนหน้านี้ก็มีนะฮะ สถานที่ตรวจสอบก็มีเยอะแยะนะฮะในประเทศไทยนะฮะแล้วก็มีผู้รู้ทั้งหลายนะฮะ ใครสะดวกไปที่ไหนก็ไปที่นั่นนะครับใครมีไว้ครอบครองนะฮะหรือมี คำติชมนะฮะอยาก นะฮะบอกกล่าวเพิ่มเติมผมเรียนรู้มาเป็น นะฮะเป็น ก็ศึกษามาพอสมควรแต่ว่าอาจจะไม่เก่งเท่าท่านผู้ที่ศึกษามาก่อนนะฮะผมก็ เพิ่งเริ่มหัดศึกษานะฮะเป็นพิมพ์แหวกม่านนะครับ พุทธลักษณะงดงามนะครับนะครับนี่ผิวทองนะครับ เป็นหล่อทองเป็นการหล่อโบราณนะครับมี รอยตะไบนะฮะตรง ก้นนะฮะก้นพระองค์พระนะพิมพ์พระ นะเป็นคาดว่าเป็นที่เท ช่อชนวนนะช่อชนวนคือมวลสารนะ ในแม่พิมพ์ในบล็อกนะฮะ การหล่อโบราณนะฮะพิธีใหญ่นะครับนะฮะพุทธาภิเษกมหาพุทธาภิเษกนี้ นะฮะโอ้โหนะฮะ <coughs> ถ้าเป็นในกรมพระราชวังในสมัยเสด็จปู่ร.5เรานี่ฮะขึ้นครองราชย์หรือวาระโอกาสต่างๆนี้ ประชาชนชาวไทยนะฮะผู้ที่มีจิตใส่จิตศรัทธาเลื่อมใส <coughs> พุทธศาสนิกชนนะฮะ ทั้งจีนทั้งไทยทั้ง ฝรั่งนะฮะเขาอยู่ในพิธีนะฮะ คาดว่าคงจะ เยอะนะฮะมากมายนะฮะแล้วก็มีชื่อเสียงนะครับ ชื่อเสียง นะครับ เพราะว่าไม่ใช่ทำกันเล่นๆนะฮะต้องหล่อหลวมเป็นทองคำนะฮะหล่อเป็นจิตใจนะฮะ มีใครมีทองมีเงินมีนาคมีทองแดงมีดีบุนะฮะผสม แล้วก็ออกแบบโดยช่างนะฮะ10 หมู่ช่าง กรมวังนะฮะวังหน้าวังหลัง ช่างบ้านทองหล่ออะไรที่เยอะแยะนะครับผู้มีความสามารถออกแม่พิมพ์นี้ ผมไม่ทราบว่าแม่พิมพ์นี้ ท่านที่เป็นคนแกะนะฮะ จะมีหลวง ท่านที่ได้ยินหลวงวิจารณ์นะฮะได้ยินบ่อยๆแล้วก็หลวง นะฮะกรมช่างสิบหมู่อะไรประมาณนี้นะฮะ พุทธลักษณะงดงามนะครับเป็นพิมพ์แหวกม่านนะครับ พิมพ์แหวกม่านนะครับ พุทธศิลป์นะฮะ นะครับ กระทัดรัดน้ำหนักตึงมือนะครับ ผมก็ดูไม่เก่งนะครับแต่ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมไปเรื่อยๆนะครับ ฝากไว้ให้ท่านทั้งหลายนะครับที่อยากศึกษาสะสม หรือสนใจนะครับ นะฮะอยากดูองค์จริงนะฮะติดต่อมาได้เลยนะครับมี คำแนะนำหรืออยากจะ เก็บไว้บูชานะฮะเป็น นะฮะยินดีแบ่งปันนะครับในราคาที่เหมาะสมแล้วก็สามารถนำไปตรวจสอบได้ผมยังไม่ได้ไปตรวจสอบนะครับพระองค์นี้นะครับ คือยัง <laughs> ช่วงนี้โควิดนะครับแล้วก็ การ ไปตรวจสอบนี่เพิ่งก็จะใช้ กำลังทรัพย์และเดินทางนะฮะพออยู่สมควรนะฮะเพื่อออกใบเซอร์ใบรับประกันในเครื่องตรวจโลหะ ทองคำนะครับเปอร์เซ็นต์ทองอาจจะมี 80 90 นะฮะ90 หรือ 90 ขึ้นไปนะครับเป็น 96.5 99 นะครับเป็นทองบางสะพานนะ หรืออาจจะเป็นทองดอกบัว 50 60 แต่พุทธคุณความเข้มขลังนี่ครับหล่อโบราณนี่ไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะท่านได้ชื่อว่าเป็นพระสมเด็จของสมเด็จพระพุทธจารย์โตนะฮะ เป็นที่ แสวงหาของนักสะสมนะครับนะท่านที่มีจิตใจศรัทธาเลื่อมใสอยาก มีไว้ครอบครองบูชานะครับ ถือว่าเป็นสิริมงคลนะฮะ อันนี้พุทธศิลป์งดงามนะครับเป็น มีหลายแม่พิมพ์นะฮะได้ข่าวว่ามีหลายแม่พิมพ์มีพิมพ์ใหญ่พระประธานเกศทะลุซุ้มมี พิมพ์หลังภาษาจีนหนังสือจีนมีเยอะแยะนะครับมี นะฮะแล้วแต่ บล็อกแต่แม่พิมพ์แต่ช่างที่จะแกะออกมานะครับ เนี่ยความงดงามพุทธศิลป์นี้เป็นการหล่อหลวมจิตใจของชาวพุทธนะฮะศรัทธาในยุคนั้นสมัยนั้นนะครับ นะฮะ แค่องค์ธรรมดาเป็นเนื้อผงนี่พุทธคุณนี่ก็นะฮะเนี่ย มูลค่าก็รู้ๆกันอยู่นะฮะในคนที่ศึกษาสะสมเล่นกันจริงๆนะฮะ นะครับก็หายากนะครับถ้าเนื้อทองคำเนื้อทองดอกบัวเลื่อยทองโบราณนี่ฮะ จะไม่เหมือนทองสมัยใหม่นะฮะ คือ พระสมัยใหม่ก็คือสวยตามยุคตามสมัยนะครับไม่ว่ากันแต่ว่า คือคนที่ชื่นชอบของเก่าของโบราณของที่หายากเนี่ยก็เป็นอีกแนวหนึ่งคนที่ชื่นชอบพระใหม่ก็มีนะ มันหลากหลายความคิดหลากหลายแนวนะครับ นี้เป็นความคิดของแต่ละท่านของแต่ละกลุ่มบุคคลที่จะ ศึกษาสะสมนะฮะอันนี้ผมไม่ก้าวล่วงว่าของใครจริงไม่จริงประการใดนะครับนะฮะเอาตัวผมเองก็ไม่ได้การันตีว่ามันท่านพระองค์นี้จะจริงไม่จริงนะฮะต้องตรวจพิสูจน์ด้วยเครื่องตรวจโลหะนะครับนะก็มีใบเซอร์ใบรับประกันมีวิทยาศาสตร์นะฮะ มีประวัติศาสตร์นะฮะทุกวันนี้ นะฮะยืนยันได้ท่านผู้รู้นะครับยืนยันได้แล้วก็มีเครื่องตรวจนะฮะ คือตัดปัญหาเรื่องถกเถียงกันนะฮะถ้าตรวจพิสูจน์มาเป็นพระแท้ทองโบราณจริงมีเปอร์เซ็นต์ทองสูงจริง สามารถตกลงซื้อขายหรือ นะฮะบูชาเช่ากันได้เลยนะครับเป็น ความพอใจทั้งสองพึงพอใจทั้งสองฝ่ายนะฮะ ทั้งผู้อยากสะสมบูชาและก็ผู้อยาก ให้สะสมบูชานะฮะ อันนี้ไม่จำกัดนะครับไม่จำเป็นว่าต้องราคาเป็น หลักล้าน10ล้าน20ล้านนะฮะเอาที่ พอใจกันซึ่งกันและกันนะฮะ บางทีเราไปคิดว่าพระตรงนี้ต้อง อยู่ในมือเราต้องเป็นล้าน10ล้านเนี่ยอันนี้มันก็แล้วแต่อยู่ช่วงจังหวะของใครของมันนะฮะ ถ้าคนเห็นคุณค่าจริงๆนะฮะ เขามีใจรักบูชาจริงๆนะครับ คนคนนั้นก็มีกำลังที่จะซื้อจริงๆบูชาจริงๆคนนั้นก็มีสิทธิ์ได้ครอบครองนะครับ มันประกอบองค์ประกอบมันจะหลายๆอย่างนะครับนะฮะไม่ใช่ว่า อยากได้ของดีราคาถูกนะฮะ มันก็มีนะครับแต่มัน ต้องใช้ความสามารถบ้างนะฮะบางอย่างเราก็ไม่ได้มาด้วยความบังเอิญนะครับ เรื่องพวกนี้มันก็พูดยากนะฮะแต่ในความรู้สึกผมว่าพุทธศิลป์เนี่ยสิ่งอย่างนี้ ไม่น่าลอกเลียนแบบไม่น่าเกิดขึ้นในยุคปัจจุบันมันเกิดขึ้นได้ก็มีคนทำนะฮะแต่ว่าผมก็ไม่ก้าวล่วงนะครับไม่ไปก้าวล่วงเขาเหล่านั้นนะฮะใครจะทำก็ทำนะใครอยากลอกเลียนแบบใครอยากจะทำนะฮะผม เป็นคนหนึ่งที่ไม่สนับสนุนและไม่อยากให้ทำนะครับเพราะว่า มันจะเป็นผลเสียมากกว่าผลดีนะฮะทั้งวงการพระเองแล้วก็การบิดเบือนประวัติศาสตร์นะครับการไปลอกเลียนแบบหรือสิ่ง อะไรที่ไม่ใช่ของแท้ไม่ใช่ผ่านพิธีปลุกเสกขึ้นมานะฮะ คนที่ทำนั้นจะได้รับความคือสิ่งไม่ดีกลับคืนไปนะฮะทุกวันนี้อาจจะ มีกินมีใช้ดีอยู่แต่อนาคตนะฮะไม่มีอะไรแน่นอนนะ เวรกรรมมีจริงนะครับอาจจะ ติดตามท่านนะฮะทันนะครับไม่ต้องรอผลนะฮะวันนี้ทุกวันนี้นะฮะกรรมติดจรวดนะครับ นะฮะ หาเช่าบูชาในศึกษาสะสมนะฮะแล้วมีตำรานะฮะมากมายก่ายกองนะครับแล้วก็มีประวัติศาสตร์วิทยาศาสตร์พิสูจน์ได้จริงนะฮะ ถูกบ้างแพงบ้างก็แล้วแต่ตัดสินใจตกลงเพราะว่าพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณนี้ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะฮะ ยิ่งเป็นระดับ พระมหากษัตริย์พระเจ้าแผ่นดินแล้วนะครับสร้างกันเนี่ย ไม่ใช่นะพุทธสมเด็จพระพุทธยานโตนี่มีคนศรัทธามากตั้งแต่อดีตนะฮะจนถึงปัจจุบันนี้พระของท่านนี่นะฮะ พูดตามตรงฮะไม่เคยตกยุคนะฮะและมีแต่ยิ่งจะมีคุณค่าทรงคุณค่าแล้วก็นะครับ นะฮะหายากนะครับแต่พอหาได้นะครับแต่ว่าไม่ใช่ว่าหาไม่ได้เลยมีเยอะนะท่านสร้างเยอะ ทั้งอย่างที่กล่าวมาครับสร้างมา3ยุคนะฮะยุคต้นยุคกลางยุคปลายตามที่ผมได้ศึกษามามีหลายเนื้อหลายแม่พิมพ์หลายบล็อกนะฮะบล็อกทองคำบล็อก ไม้บล็อกโอ้โหนะครับตามประวัติใบลงใบลานของ ตามหนังสือนะครับที่ได้ยินมานะฮะหนังสือตีมประวายหรือท่านผู้ศึกษาท่านผู้รู้ทั้งหลายนะครับที่ได้ศึกษามานะฮะ มีการศึกษาส่งต่อกันมาเป็นทอดๆนะฮะอย่าไปปิดบังกันเลยครับปิดบังแล้วก็บิดเบือนไม่ดีหรอกครับ นะฮะไอ้กลุ่มที่เขาจะทำยังไงหรือใครชอบแบบไหนก็เป็นอีกส่วนหนึ่งถ้าเรามาเดินสายตรงเดินสายกลางนะครับ รู้แค่ไหนก็บอกต่อกันแค่นั้นนะครับ นะฮะจริงไม่จริงนะฮะ เนื้อพระผมย้ำนะครับจริงไม่จริงเนื้อพระ นะฮะ การตรวจพิสูจน์พระเนื้อพระจะบ่งบอกว่าพระ แต่ละองค์นั้นๆ จะบอกท่านเองว่าพระจริงไม่จริงนะฮะแท้ไม่แท้ยังไงไม่ใช่ให้คนอื่นมาบอกนะครับไม่ใช่ว่าเอาตาไปมองแล้วเอาปากพูดว่าไม่แท้อันนี้ ไปอย่างง้นอย่างนี้นะฮะ วิทยาศาสตร์มีเอาเข้าเครื่องนะครับสงสัยเอาเข้าเครื่องเอ็กซเรย์นะครับฟลูออเรสเซนต์หรือสแกนโลหะหา เปอร์เซ็นต์ธาตุนะฮะธาตุในนี้ในองค์พระนะแต่ละองค์นะครับเปอร์เซ็นต์ทองคำแต่ละองค์จะไม่เหมือนกันนะครับแม่พิมพ์ก็ไม่เหมือนกันนะช่าง บุคคลที่แกะก็ไม่เหมือนกันนะฮะมีหลายนะมีบางคนออก มีตั้งใจแกะนะฮะหล่อหลวมออกมาโอ้ตั้งใจแกะแม่พิมพ์ออกมาแบบด้วยความตั้งใจของช่างนะฮะ เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาท่านจะมีความตั้งใจนะครับต้องคิดแล้วคิดอีกนะฮะ ถูกต้องแล้วหาพระประธานในโบสถ์ ในวัดที่ วัดดังๆในวัดที่สำคัญในกรุงเทพมหานครนะต่างจังหวัดนะครับ นะอย่างเช่นพระ แก้วมรกตอย่างนี้นะฮะหรือพระ ชินราชอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ มาเป็นแม่แบบในการแกะนะฮะต้องทำพิธีขอขมานะครับ ไม่ใช่ทำเล่นๆนะครับไม่ใช่คิดนึกอยากจะทำขึ้นมาเพื่ออะไรก็ตามวัตถุประสงค์ที่นอกจากนะฮะให้บูชา น้อมรำลึกในพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณบิดเบือนอะไรไปก็ตามแต่นะฮะ ไม่ดีนะครับไม่ดี เพราะเขาเหล่านั้นสร้างนะฮะพิธีสร้างจริงๆเนี่ย สร้างด้วยการหล่อหลวมศรัทธาของ ชาวพุทธนะฮะและก็ชาวต่างชาติที่ให้เขารู้ว่าพุทธศาสนาของเรานะฮะ หลักคำสอนเป็นยังไงนะฮะเพื่อยึดเหนี่ยวจิตใจนะฮะ ให้พ้นจากภัยวิบัติโรคร้ายอะไรต่างๆมากมายที่หรือภัยสงครามนะฮะออกรบออกอะไรก็คือเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะฮะเจตนาของการสร้างนะฮะมีไว้เพื่อบูชานะฮะน้อมนึกถึงคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ปกป้องคุ้มครองนะฮะทั้งครอบครัวและตัวเราเองทั้งบ้านเมืองนะครับ เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่นะฮะไม่ใช่ว่า ทำขึ้นมาเพื่อ พุทธพาณิชย์พูดง่ายๆเอาแบบตรงๆนะฮะเห็นแก่ เล็กๆน้อยๆหรืออะไรก็ตามนะครับที่คิด นะฮะ <coughs> อันนี้ผมก็ไม่ก้าวล่วงว่าอะไรของใครคือใครจะทำหรือไม่ทำผมไม่ทราบนะฮะ ผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่สนับสนุนและเป็นคนที่ ต้องศึกษานะฮะต้องสังเกตศึกษาแล้วก็ นะฮะแบ่งปันแล้วก็ให้ความรู้นะฮะไม่โกหกไม่บิดเบือนนะฮะ พูดตามหลักความเป็นจริงว่ารู้มาแค่ไหนก็พูดไปตามนั้นนะ แล้วก็ศึกษาเพิ่มเติมนะฮะยอมรับความคิดเห็นต่างนะครับเพราะบางทีคนเรามันมองไม่เหมือนกันนะครับความคิดไม่เหมือนกันนะฮะ จะให้เหมือนกันทุกอย่างนะฮะไม่ได้นะบางที บางท่านอาจจะชอบพิมพ์นี้แนวนี้เนื้อนี้อันนี้มันชอบแบบนี้แบบนี้สายนี้เนื้อแบบนี้ คือคนเราสะสมไม่เหมือนกันนะ ก็เราก็ต้องเปิดนะเพราะว่าพระ ท่านสร้างเยอะจริงๆนะครับพระแท้เนี่ยสร้างเยอะ แต่จะได้ มากน้อยก็ขึ้นอยู่คนที่ศึกษาสะสมนะฮะแสวงหานะครับ ได้มาด้วยความบริสุทธิ์นะฮะไปเช่าเขามาไม่ใช่ไปลักขโมยมานะฮะไม่ใช่นะฮะ ไม่ใช่ไปเห็นของเขาไปเผลอเขาหยิบไปสับเปลี่ยนเขาก็มาไป หมายถึงว่าได้มาด้วยทาง ไม่ชอบนะฮะคือศีลก็คือลักทรัพย์นั่นแหละเป็นผิดศีลข้อ2หรือเปล่านะฮะน่าจะเป็นเนี่ยศีล5นะก็คือแล้วก็มามุสาอะไร ประมาณนี้คือ พระที่ได้มาก็ต้องเช่าบูชานะได้มาอย่างถูกต้องนะครับ ไม่ใช่ว่า อะไรก็ตามนะครับ ไม่ใช่ว่าแค่พระนี่ครับไม่ใช่ของของเราถ้าเราได้มาไม่ถูกต้องมันก็ ไม่ดีนะพูดง่ายๆอันนี้เป็นพิมพ์แหวกม่านนะครับอาจจะพูดเยอะไปหน่อยแต่ว่าก็ ผมยังศึกษายังใหม่อยู่นะครับ ทีนี้ท่านผู้รู้ผู้ไหนก็ฝากกดไลค์กดตามกดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับ ส่วนท่านไหนสนใจนะครับอยากดูองค์จริงนะติดต่อสอบถามได้นะครับผมมี หรือจะให้คำแนะนำปรึกษานะยังไงยินดีต้อนรับนะครับทุกท่านทุกคนทุกความคิดนะฮะทุกกลุ่มนะครับไม่ นะฮะ โทรมาได้นะครับ099นะครับ 072 8444 นะครับ ฝากติดให้กดติดตามกด แชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับเพื่อจะทำคลิปต่อไปนะครับนะเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะสุดท้ายนี้ก็ขอให้ พุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพแห่งพุทธเมตตาธรรมเมตตาสังฆเมตตาแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระธรรมคำสอนอันบริสุทธิ์นะฮะและพระอริยสงฆ์สาวกมีพระโมคคัลลาพระสารีบุตรพระโกณฑัญญะเป็นต้นนะฮะและองค์สมเด็จพระพุทธจารย์โต รวมทั้งหลวงปู่ทวดและก็หลวงปู่ฟั่นหลวงปู่มั่นและพระเกจิอาจารย์ดังๆในพุทธกาลทุกรูปทุกนามขอจงปกป้องคุ้มครองท่านทั้งหลายนะครับ ทั้งอยู่ในประเทศไทยและก็นอกต่างประเทศให้พ้นจากภัยวิบัติโรคร้ายโควิดนะครับ โรคอหิวาอะไรที่มันจะแพร่ระบาดและทำลายชีวิตประเทศชาตินะฮะขอให้จางหายไปด้วยพุทธานุภาพธรรมานุภาพ สังฆานุภาพพุทธคุณนะครับ สุดท้ายนี้ผมขอฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะฮะ ขอให้ท่านทั้งหลายมีความสุขความเจริญนะครับ สมความมุ่งมา่ปรารถนาสำเร็จในสิ่งที่มุ่งหวังทุกประการนะครับ สาธุสาธุครับผมสวัสดีครับ